หน่วยที่ 9 ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เครือข่ายอินเทอร์เน็ต ความหมายของอินเทอร์เน็ต ระบบเครือข่ายข้อมูลและคอมพิวเตอร์สาธารณะขนาดใหญ่ที่อาศัยมาตรฐานการเชื่อมต่อแบบเดียวกัน ประวัติของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เกิดจากวัตถุประสงค์ทางการของทหารประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ การทำงานของอินเทอร์เน็ต ระบบอินเทอร์เน็ตอาศัยโปรโตคอล TCP/IP เป็นหลัก การเชื่อมต่อทุกเครื่องจะต้องมีหมายเลขกำกับเสมอ เพื่อระบุแหล่งที่มาของข้อมูล อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย ประเทศไทยเริ่มใช้บริการอีเมลแบบแลกเปลี่ยนถุงเมลเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2530 ต่อมาบริษัท DEC Thailand ได้ขอที่อยู่อินเทอร์เน็ตเพื่อใช้ประโยชน์ภายในของบริษัท โดยใช้ที่อยู่เป็น dect.co.th Domain Name ระบบนี้สร้างเพื่อนำชื่อใช้แทนตัวเลข IP มาใช้ในการขอใช้บริการจากเครื่องต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นบริการแบบ World Wide Web คล้ายกับเรียกชื่อแทนเลขบัตรประจำตัวประชาชน บริการต่างๆในอินเทอร์เน็ต Electronic Mail เป็นบริการรับส่งข้อมูลจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ภายในระบบอินเทอร์เน็ต ผู้ใช้บริการจะต้องสมัครเป็นสมาชิกผู้ให้บริการอีเมลก่อน จึงจะสามารถใช้งานได้ บริการ FTP เป็นบริการโอนย้ายไฟล์ระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ในระบบเครือข่าย โดยอาศัยเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือ client เป็นผู้ขอใช้บริการรับส่งไฟล์ บริการ IRC บริการพูดคุยภายในห้องสนทนาทั้งแบบกลุ่มและตัวต่อตัว โดยใช้การพิมพ์ตอบโต้กัน ภายในจะมีกลุ่มสนทนาเรื่องต่างๆ มากมาย บริการ World Wide Web บริการ World Wide Web เป็นบริการที่ติดต่อผู้ใช้ด้วย Hypertext นำเสนอเป็นตัวอักษร รูปภาพ วิดีโอ และเสียง สามารถเชื่อมโยงเอกสารหลาย ๆ เอกสารเข้าด้วยกัน การเรียกใช้บริการอื่น ๆ ผ่าน World Wide Web ความก้าวหน้าทางด้านคอมพิวเตอร์และเทคนิคของนักคอมพิวเตอร์ จึงได้ประยุกต์การให้บริการต่าง ๆ ภายใต้บริการ World Wide Web โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมอื่น บริการทางด้านสารสนเทศอื่น ๆ การค้นหาสิ่งที่เป็นความรู้ภายในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เช่น บริการเว็บบอร์ด และ Search Engine ที่ให้บริการข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องการค้นหา บริการเว็บบอร์ด บริการแลกเปลี่ยนข่าวสารต่างๆ ภายในกลุ่มการให้บริการ จะอาศัยเครื่องคอมพิวเตอร์กับโมเด็มและโทรศัพท์ อินทราเน็ต การนำเอาเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตมาประยุกต์ใช้ สร้างเป็นระบบเครือข่ายส่วนตัวภายในองค์กร ให้สามารถติดต่อสื่อสารกันด้วยความรวดเร็ว Extranet การขยายระบบอินทราเน็ตขององค์กร โดยเชื่อมต่ออินทราเน็ตกับอินเทอร์เน็ตภายนอก แล้วอนุญาตให้ผู้ใช้ที่อยู่ภายนอก เชื่อมต่อกับอินทราเน็ตบางส่วนขององค์กรผ่านทางอินเทอร์เน็ต